สวัสดีครับ คลิปนี้จะมารีวิวแกะกล่องเมนบอร์ด MSI นะครับ A ห้าสองศูนย์ M ขีด A Pro นะครับ ตัวนี้ราคาประมาณ สองพัน ต้นๆนะครับ เป็นซ็อกเก็ต am สี่ ด้านหลังกล่องนะครับก็จะบอกข้อมูล Core Boost Turbo M.two สี่ เค Support Audio Boost เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะครับ ในกล่องก็จะมีเมนบอร์ด มีสาย SATA มาสองเส้นนะครับ มีแผงหลัง มีคู่มือนะครับแบบติดตั้งเร็วๆ ก็ไม่ได้บอกอะไรมากนะครับ วิธีใส่ ซี พี ยู แล้วก็ตัว front panel มีน็อต M.two มานะครับ สามตัว ตัวเมนบอร์ดนะครับ มาดูช่องข้างนอกกันก่อนนะครับ ก็มี เอช ดี เอ็ม ไอ ตัวนี้บอกว่ารองรับ สี่ เค นะครับ สำหรับคนที่ใช้การ์ดจอ on board พวก ซี พี ยู สามพัน สี่พัน ห้าพัน G นะครับ ตัวที่มี G อยู่ข้างหลัง มีช่อง ดี วี ไอ นะครับ ช่องเมาส์คีย์บอร์ด มีช่อง ยู เอส บี สามจุดสอง นะครับ สี่ช่อง มีช่อง ยู เอส บี สอง สองช่อง ช่องแลนนะครับ แล้วก็ช่องไมค์ลำโพง line in นะครับ ชิปเซ็ต เอ ห้าสองศูนย์ นะครับ ตัวนี้นะครับ ซี พี ยู จะใส่ได้รุ่น สามพัน สี่พัน ห้าพัน ซีรีส์ เดี๋ยวผมจะเอาลิงก์ ซี พี ยู ที่ support ให้นะครับ อยู่ด้านล่างคลิป ก็จะมีช่องไฟ ซี พี ยู นะครับ เป็นแบบ สี่ pin มีช่องพัดลม ซี พี ยู อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ช่องพัดลม System นะครับ อีกหนึ่งช่อง ช่องใส่แรมนะครับ ข้อมูลบอกว่ารองรับ bus สี่พันหกร้อย แบบ โอ ซี นะครับ ผมลองทดสอบนะครับ ใส่ bus สามพันสองร้อย แบบไม่ โอ ซี ได้อยู่นะครับ ตัวนี้ช่อง ยี่สิบสี่ pin มีช่อง SATA นะครับ สี่ ช่อง แล้วก็มีช่องใส่การ์ดเสริมนะครับ พี ซี ไอ เอ็กซ์ หนึ่ง หนึ่ง ช่อง แล้วก็ช่องใส่การ์ดจอ ก็มีสติกเกอร์มา ปิดเอาไว้นะครับ ถ้าไม่ได้ใช้ก็ปิดเอาไว้ มาดู panel ต่างๆนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Audio นะครับ ไว้เสียบเสียง ตัวนี้เป็นคอมหนึ่ง ก็ใช้เสียบพวกพอร์ต serial นะครับ สำหรับอุปกรณ์สมัยก่อน มีพอร์ต ยู เอส บี สองจุดศูนย์ นะครับ สอง ตัว แล้วก็พอร์ต ยู เอส บี สาม ตัวหนึ่งนะครับ ช่องเสียบ SATA นะครับ สี่ ช่อง แล้วก็ตรงนี้นะครับ เป็นช่องเสียบลำโพง ตรงนี้ก็เป็น front panel นะครับ พวกสถานะไฟปุ่มเปิดปิดรีเซ็ต แล้วก็ช่องตรงนี้ก็เป็น เอ็ม ดอท ทู คีย์แบบ M ก็สามารถใส่ตัวยาวได้เลยนะครับ ตัวที่เป็น สองสองแปดศูนย์ ตัวนี้ก็เป็น NVMe แล้วนะครับ ตัวนี้ก็ไม่มีพอร์ตอะไรแล้วนะครับ ก็มีอยู่แค่นี้ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ